โอ้ เป็นตาย้านตกเนาะ บ่าวสอนเพิ่นเรียก เอ็ม ร้อย มื้อนี้เนาะ โฆษณาบ่เข้าจักเทื่อพี่น้อง เอ็ม ร้อยห้าสิบ เนาะ มันบ่แม่น เอ็ม ร้อย อันนี้ เอ็ม ร้อยห้าสิบ โอ้แม่ค้าเพิ่นเจ้าบ่เคยเข้าจักเทื่อเนาะ
บ่ เป็นเดินกว้างเป็นทางกว้างนะ
นะสบายดีเนาะ สบายดีพักพ่อพักแม่เข้ามาชมคลิปบ่าวแปงบ้านนาเนาะเข้ามาขุนน้ำโดน เออแล้วเมืองตะแคะแข่งขมวนมาพร้อมทีมงานสองทีมงานกับเบาสอนตัวนี้ก็คือขุนน้ำโดนเนาะ อยู่บ้านนา นี่ตัวนี้ก็จุดที่ว่าเฮือหาป่าเนาะ มาเที่ยวมาชม น้ำกันเนาะมื้อนี้เป็นวันเสาร์เนาะ นี่ให้พี่น้องเบิ่งนะ ลงไปเก็บภาพบรรยากาศใหม่ๆเพิ่นสิพาไปเบิ่ง จุดหนึ่งสถานที่หนึ่งที่ว่านักท่องเที่ยวที่ว่าเข้ายาก บ่ได้เข้ามาจักเทื่อเนาะเพิ่นสิพาไปจุด ขุนแปวขุนน้ำโดน ทางเบาสอนเพิ่นนี่เพิ่นฮู้ดีเนาะเพิ่นก็ ตอนนี้ล่ะเข้ามาทางนี้ล่ะมาแวะกิถ่ายคลิปหน่อยหนึงเนาะ ไปนี่เพิ่นเตรียมไปแล้วไปทางใด
ยังฮ้อนฮ้อนหัวน้ำเนี่ยไปเบิ่งหัวน้ำ
ยังบ่ได้ฮอดจุดบ่
บ่แล้ว
เฮ็ดหยังซะเดี๋ยวนี้
เพิ่งบ่ได้หัวน้ำนะ
บ่หัวน้ำกินโง่
กินมังโม่ก่อน
โอ้
เห็นบ่
เป็นแต่แซ่บแท้ มาโอ้กิน กินโมโม่ก่อนพี่เนาะ
ปันกันกินคนละหน่อย
อืม ยังบ่ฮอดเนาะ
ฮอดแล้ว บ่ทันจุด มันหอดจุดว่าน้ำออก
อืม อืม
นี่แหละนี่เทิงเนี่ย
จุดเทิงนี่บ่ จุดผ่าใหญ่ๆนี่
แม่
เอาย่างไปรถได้ซะ
พานี่นะ
โอ้ ปะไว้ไก่แท้
ว่ามีทางไปนี่บ่เบิ่งก่อน
เลาะมาก่อน ปิดโม่ก่อน พักผ่อนอย่างนั้น ก็ซอกลี่สมควร บ่เห็น ไปก็ไปมื้อนี้
มาเรียบร้อยแล้ว
เป็นทางไปสวนบ่
เอาแล้ว เอาไปละ โอ้ยตกตกขุม
โอ้ย วิววันนี้แห้งแห้งงามหลายเนาะ
โอ้ ก็ตกงามขนาดบาทเนี่ย
อ๋อตัว
เอาถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนเนาะ
อ่า ถ่ายรูปเก็บภาพบรรยากาศก่อนโอ้ นกแอ่นนี่หลาย โอ้อันนี้จะเป็นเถียงนาสวนมันเผาสวนมันเพิ่นบ่เนาะเนี่ย ป๊าด วิวนี่งามเลยพี่น้องพอ เห็นบ่พอ คุณนี่ต้องแม่นตัวนี้แหละหัวนี่แต่บ่เห็นคนเห็นคนก็สิถามเนาะ
มาฮอดอีกจุดหนึงเนาะที่ว่าสวยงามพอสมควร
อืม
ยังบ่ทันฮอดคุณน้ำ
นกแอ่นก็หลาย
หรือว่าหัวน้ำโดนยังบ่ทันฮอดพี่น้องเลย
ตัวนี้ก็คือซีเมนต์เถียง
จุดเนาะเพราะว่า
เผาสวนมันประชาชนคอยเบิ่งนะ
บ่มีเน็ตแน่
สัญญาณเน็ตนี่บ่มีแล้วสัญญาณเน็ต
อ๋อ นกแอ่นบ่นี่
นกแอ่นนั่นแหละ
โอ้หลายวะ
โยนกแอ่นออกจากผามันก็สุดเท่านั้นน่ะ
นกแอ่นหลายเลยพี่น้อง
นกแอ่นออกจากผาก็หลายแล้วฮะ โอ้ จนตะเวนจนคายจักจักโมงสิฮอดนี่เนาะ
สามโมงเลย
สามโมงบ่
สองโมงครึ่ง
สองโมงครึ่งสามโมงพอแล้วจะฮอดเนาะ ให้บ่สอนมันขี่ไปซะมันย่านอย่างหัวมันไกล ลำบากอย่างหัวแล้วบ่มีฮ้านได้สัญญาณเน็ตยังบ่มีนี่ ให้บ่สอนเพิ่นขี่ไปท่าอยู่จุดหน้าพุ่นละ แม่ใดก็ให้ พี่ๆน้องๆได้เห็น ขุนน้ำโดนมานี่ ขุนน้ำออกบ่อแห่งธรรมชาติ ภูผาหุ้มไปด้วยหินปูน บ้านนี้ก็เป็นบ้านหนึ่งอีกเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะในเขตคำม่วนเฮา ในจุดดึงดูดแต่ว่านักท่องเที่ยวนี่บ่ทันเห็นในคลิปเนาะ ผู้ใดเห็นคลิปว่าแปลงบ้านนาก็เข้าไป ติดตามกันไว้เนาะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่า สิมีคลิปสลับซับซ้อนกันไปกันมาบ่ ทุกอย่างเนาะเป็นซองใหม่เนาะ เฮ็ดมาได้ห้าหกเดือนนี่แหละเนาะท่านผู้ชม เอานำคลิปเข้าไปข้างในพุ่นละ
ก็นะ
โอ้กกเปื่อยงามพี่น้องอ๋อ
อ๋อต้นไม้ใหญ่ทั้งหลายเลยพี่น้องกกเปื่อยปะ
อ๋อต้นเปื่อยพอ ตัวนี้ก็ต้นเปื่อยอีก
อ๋อธรรมชาติยังอุดมสมบูรณ์ขนาดเนาะ นั่นดิ
ป่าไม้ยังหลายเนาะ
ก็ทางก็สะดวกส้บายอยู่
โอ พักกันอีกพี่น้อง ฮอดแล้วบาดนี้ยัดฮอดแล้วบาดนี้
บ่เหลือสิบ่ฮอดนะ
ขุดตัวนี้ฮอดแล้ว ป่าไม้นี่หลาย
นี่เด้ฮอดแล้วคุณน้ำโดนพี่น้องหัวน้ำโดนเนาะ
ฮอดแล้วฮอดสุดน้ำโดน
โอ้สุดบ่อนี่แหละน้ำโดนออกนี่
โอ้ฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้ว
อู้เป็นถ้ำเนาะ
โอ้เป็นถ้ำเป็นถ้ำ อ่ะ
อายา เป็นสีน้ำเป็นสีฟ้า
อ่า ฮอดแล้วพี่น้อง
พี่น้อง
อ๋อตัว คักไอ้หลี โอ้ ผาอยู่เทิงพุ่นนะ เขียวเหนียวๆพี่น้องเอ้ย
มีนกนกบินเข้า
บนป่าเนี่ยเห็นบ่ป่าเขา ป่าหลาย
มาสวนมาก็เห็นทางอาทิตย์
นักท่องเที่ยวเนี่ยบ่ฮู้แน่นอน บ่ทันเข้ามาถึงเนาะ
ใจพี่น้อง โอ้ เยี่ยมเลย
ร้อยบ่
งามงาม
โอ้คักคักจะพามาบ่นี่คักโอเคโอเค โอ้ นกหนูก็หลายเนาะ คักคักคัก ป้าสะอ่อนต้นไม้นี่ท่านผู้ชมเนาะ ต้นเปื่อยนี่
ต้นเปื่อยพี่น้องต้นไม้ใหญ่ลายขนาดเลย
ป้าโอ้
เป็นอนุรักษ์ไว้เนาะ
อนุรักษ์ไว้แบบเขาปลูกเลย โอ้ ขนาดพี่น้อง ขอปลดหมอกก่อนพี่น้องโอ้ ถือว่าสมควรเนาะเข้ามานี่ก็ยากพระบาสอนพามานี่ถือว่าคุณตัวนี้แม่น นักท่องเที่ยวเนี่ยยังบ่เห็น ยังบ่ได้เข้ามาจักเทื่อ เป็นครั้งแรกในค่อยเข้ามาในคุณปลายยอดของน้ำโดด เนาะยอดสุดยอดแล้วเบิ่งป่าไม้นี่บ่อนถ่ายให้ท่านผู้ชมเข้ามาเห็นเนาะ พอสิถ่ายให้เบิ่งจนหมดเนาะคุณตัวนี้เนาะจักชื่อแน่ๆเนาะคุณ บ่ฮู้ชื่อเนาะบ่สอนเนาะ บ่ฮู้ชื่อมันเนาะคุณหยังเนาะ คุณน้ำโดนซื่อๆบ่ฮู้ชื่อมันเนาะโอ้ ใน โอ้ อันนี้สิเป็นเตาไฟบ่เขามาเฮ็ดหากินได้นี่ท่านผู้ชม เจ้ามาหากิน ดังไฟนี่ดังจุดเก่าเนาะบ่ให้ย้ายบ่อนเพราะว่า ยานระเบิดที่ว่า ตกค้างที่บ่ทันได้แตกนะยานมันแตกเสียดังจุดใดมันจุดนั้นเด้อดังไฟ มาเขตนี่เพราะว่ายานจุดระเบิดตกค้างสงครามสมัยสงครามเนาะ ว่าสิเข้าไปทางพุ่น เข้าไปใช่ เข้ามาแท้ป่านี่บัดบ่หนาวเด้ ฮอดป่านี่บัดบ่หนาวเด้ อ๋อต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆเลย ต้นยงต้นยางต้นใหญ่ๆเลย สูงเนาะ ต้นไม้นี่ ต้นยกสูงสูงจนจับหน้าผาเลยต้นไม้นี่ก็ได้เนาะ ตายตายตาย ค่อยบ่ค่อยได้สู้ได้ตัดคลิปเนาะเพราะว่าย่ามันขาดบรรยากาศเนาะ ย่ามันขาดบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง มันสิขาดบรรยากาศขาดบ้านขาดตอนเนาะ สิได้ถ่ายยาวเลย อ๋อตัว พักอะไรพี่น้องโอ้ ขึ้นไปถึง โอ้วิวนี่ นักล้านขนาดเนาะท่านผู้ชมโอ้ อ่าเป็นหินสลับซับซ้อนก็ ตัวนี้อาจจะเป็นถ้ำเนาะ ถ้ำลึกเข้าไปตัวนี้ก็ถ้ำเนี่ย อันนี้ถ้ำเปลวตัวนี้เป็นเปลวน้ำได้นี่ ยามน้ำทั่ง จุดนี้แหละมันยอดของขุนน้ำโดน เห็นบ่พวก
โอ้
โอ้โหเทิง
เป็นห้องโถงกว้างขนาดเนาะ
เทิงผู้ทู ขึ้นไปเทิงผู้
โอ้บุขึ้นแล้วเธอ
พุ่นขึ้นไปเทิงจะมีถ้ำอีกได้ไหม ฮะ
บ่ขึ้น
ขึ้นไปเทิงบ่
บ่บ่
อ๋อตัว เป็นผนังเป็นอันเป็นคืออันย้อยนี่เนาะ โอ้ครับไอ้ท่านผู้ชม
เป็นห้องโถงนะ
เป็นพงถ้ำเลยเนาะ ค่อยบ่ได้ค่อยตัดคลิปเนาะเพราะว่ายันมาขาดบ้านขาดตอน โอ้ป่าหลายเลยท่านผู้ชม ป่าหลายนี้ อันนี้ป่าบอน ป่าบอนนะครับ ป่าโอ้หลายเลยป่า อ๋อ โอ้ย เป็นตาย้านตกเนาะ ไป
จุดหมายปลายทางเนาะพี่น้องขุนน้ำโดน หรือว่าหัวน้ำโดน สวยงามหลาย จริงๆมันจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหละแต่ว่าคนบ่ค่อยรู้
ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่เนาะ ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่หลาย เป็นต้นเปื่อยเด้อต้นไม้ต้นนี้ นี่ น่าจะได้อยู่ประมาณ สองสามร้อยปีเลยบ่กว่านี่ต้นเปื่อยมันใหญ่เนาะ อ๋อตัว อ่ะมาเฮานี่ก็สิได้ กลับเนาะ พาพ่อพาแม่มาเบิ่งที่ว่าขุนน้ำโดนเนาะ จุดใจกลางของเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนบ่อนแหล่งท่องเที่ยวแต่ว่านักท่องเที่ยวบ่ทันเคยเห็นพบเห็น คลิปหน้ามาเข้าพบพ้อกันใหม่เนาะ ฝากพ่อฝากแม่เข้าไปคอยไปเยี่ยมไปชม เนาะทาง เมืองนอกเมืองนาเนาะ มุมใดก็แล้วแต่ทางพี่น้องชาวไทยเฮาเนาะ อ่ะขอขอบคุณขอบคุณหมดทุก ท่านเนาะ ขอจบคลิป